ชานนท์ คนบ้าบอลสวัสดีครับวิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันพุธที่ 6 กันยายน 2566 นะครับ วันนี้นะครับสัปดาห์นี้อยู่ในศึกของ FIFA Day นะครับก็เป็น ทางด้านของฟุตบอลทีมชาติทั้งหมดวันนี้หยิบยกกันมาฟุตบอลอาเซียนนะครับ AFC U23 นะเกาหลีใต้เจอกับกาตาร์นะครับเวลา 18 นาฬิกาครับส่วนทีมชาติไทยครับเตะเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับเจอกับฟิลิปปินส์ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยนะครับแล้วก็คู่ปิดท้ายครับญี่ปุ่นเจอกับปากีสถานเวลา 1:30 น.นะครับก็เป็น รายการความหวังของไทยเหมือนกันนะครับที่จะพาน้องๆเด็กๆนะครับไปเตะที่กรุงปารีสกับรายการโอลิมปิกฤดูร้อนนะครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนิดนึงนะครับก่อนอื่นสรุปผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยครับเป็นทางด้านของ EFL Trophy นะครับวิมเบิลดันนะฮะเสมอสตีฟเน็ตในเวลาจริงด้วยกินหูไปนะครับสำหรับคู่นี้ส่วนออกฟอร์ดกดนอตแฮมตันถึง3-1นะครับเป็นไปตามคาดส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับบาโรนะที่เราคุยกันเมื่อวานนะครับ บาโรแพ้นะครับแพ้ให้กับทางด้านของ นะฮะอยู่ไหนนะ นะครับบาโรแพ้ให้กับทางด้านของ แบ็กพูถึง2-0นะครับนี่นะครับก็พลาดไปตัวเดียวเหมือนกันสำหรับเมื่อวานเดี๋ยววันนี้มาลุยกันใหม่นะครับสำหรับผลงานของวันนี้นะครับไปลุยกันเลยนะก่อนอื่นนะครับในรายการนี้เนี่ย AFC นะครับแชมเปี้ยนAFC U23 นะครับหรือเอเชียนคัพนั่นเองนะมีทั้งหมด11กลุ่มนะครับไทยอยู่กลุ่ม H นะครับอยู่กับบังคลาเทศมาเลเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นะฮะหนักๆก็คงจะเป็นมาเลเซียกับฟิลิปปินส์นะที่จะนะครับฝ่าฟันกันไปเอาที่1ครับของทุกสายเข้ารอบไป11ทีมแล้วก็อีก4ทีมนะครับเอาที่2ที่ดีที่สุดนะครับส่วนทางด้านของเจ้าภาพอย่างกาตาร์เนี่ยนะครับยืนรอในรอบสุดท้ายอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าไทยจะทำได้ดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไปดูกันสำหรับเกมในวันนี้นะฮะก่อนอื่นครับคู่แรกครับโสมแดงเกาหลีใต้เจอกับเจ้าภาพนะครับกาตาร์นะวันนี้ก็ต้องลุ้นกันดูว่าเกาหลีใต้จะทำได้ดีหรือไม่นะครับเกาหลีใต้นะฮะเล่นราคาลูกควบลูกครึ่งค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่12เบ็ดเปิดมาแค่ครึ่งควบลูกเองนะครับบอลถ้วยเอาเราอาจจะลงรายละเอียดนักเตะค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่า ก็เป็นเด็กๆอยู่นะครับU23 นะก็ต้องไปวัดกันดูครับส่วนในเราจะพูดในเชิงสถิติแล้วกันนะครับ เกาหลีใต้เนี่ยเปิดมาต่อลูกควบก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับราคาพูไม่เปิดมาเลยนะฮะสำหรับทางด้านของซัมโบเบตแต่อื่นๆเนี่ย สำนักอื่นอย่าง 12 เบ็ดก็ยังมีให้เห็นกันนะครับก็ถือว่าเป็นต่อค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับสำหรับเกาหลีใต้นะสูงต่ำไปที่2ลูกครึ่งนะครับไม่แน่ว่าจะเฉือนกันขนาดนั้นหรือไม่ นะครับ เกาหลีใต้เนี่ยเคยเจอกับกาตาร์มาเนี่ยตั้งแต่ปี 2011 เลยนะครับในศึกโอลิมปิกด้วยนะ กับเป็นทางด้านของเกาหลีใต้ที่เหนือกว่าบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ ขาดลอยขนาดนั้นนะถ้าสถิติเจอกัน4นัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของ นัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของกาตาร์ซะด้วยซ้ำนะครับเอาชนะไปได้1-0ในปี 2018 นะครับเดือนมกรานะแล้วก็ปี 2016 ในเดือนมกราเกาหลีใต้กดไป 3-0 นะครับเกาหลีใต้เคยต่อในราคาลูกควบแบบนี้จบเสมอกันไปเหมือนกันนะครับไว้หน้าเหมือนกันสำหรับกาตาร์นะครับอยู่ 23 นะ ก็ถือว่ากาตาร์เมื่อเจอกับเกาหลีเนี่ยทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับจากสถิติ 4 นัดที่ผ่านมากินราคาไปถึง 3 เกมเลยสำหรับทางด้านของกาตาร์นะส่วนฟอร์มของเกาหลีใต้ U23 ครับอุ่นเครื่องมายาวๆเลยนะฮะตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วเลย นะครับก็เสมออุซเบย์ฮะแล้วก็แพ้ UAE ฮะ ชนะโอมานครับชนะอิรักชนะ UAE อีกครั้งหนึ่งนะครับในเดือนมีนาคมกดไปถึง3เกมเลยนะครับ น่าจะเป็นสัปดาห์พักเบรกทีมชาติตรงนั้นนะครับแล้วก็ชนะจีนไป3-1ตอนนี้เกมกระชับมิตรก็ถือว่า ชัดเจนดีเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของ เกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้เตะ AFC นะครับ U23 ในรายการล่าสุดเนี่ยนะครับในรายการนี้เลยนะ เอาใหม่นะครับกดใหม่ลีกเดียวนะครับก็กดสถิติ ตอนนี้เนี่ยในรายการนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรครับย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2021 มาเนี่ยมีทั้งหมด 7 เกมฮะชนะไปถึง 5 นะครับเสมอ 1 แพ้ไป 1 แต่ว่าการทำเงินยังคงไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับก็ไม่ ราคาลูกควบไม่มีเห็นเหมือนกันนะครับแต่เกมในนี้นะฮะชนะไทยมานะครับแพ้ญี่ปุ่นนะครับนอกนั้นเก็บเรียบทั้งหมดถ้าเจอแถวๆนี้นะครับฟาดเรียบนะฮะส่วนกาตาร์นะครับมีเตะบอลถ้วยนะครับบอลอะไรครับเนี่ยนะฮะทัวร์นาเมนต์สักอย่างหนึ่งที่กาตาร์นะฮะ ก็อาจจะจัดเป็นบอลเชิญมานะครับสี่เศร้าอะไรก็ว่ากันไป นะครับก็จัดบ่อยเหมือนกันครับสำหรับทางด้านของกาตาร์ นะครับแต่ฟอร์มค่อนข้างที่จะไม่สู้ดีนักสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ10นัดหลังสุดชนะแค่2ครับเสมอ3แพ้ไป5นะครับกับการทำเงินไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ถ้าพูดถึงเทียบเคียงนะครับเกาหลีใต้ก็ยังคงดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ฟอร์มของเกาหลีใต้นะตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะกลับมาแล้วนะครับหลังจาก นะครับคืออันดับในลีกเนี่ยไม่ใช่อันดับในลีกคืออันดับ ranking เนี่ยนะครับมันก็มีเห็นกันอยู่แล้วว่ามันต่างชั้นกันขนาดไหนแล้วก็เกาหลีใต้ตอนนี้นะครับผมมองว่าลีกเขากำลังผลิตนักเตะไปสู่ระดับโลกค่อนข้างเยอะด้วย นะครับหลายๆตำแหน่งหลายๆคนเนี่ยหลั่งไหลออกประเทศไปเล่นในยุโรปกันแล้วนะครับดังนั้นพัฒนาการค่อนข้างเร็วจริงๆครับสำหรับเกาหลีใต้นะส่วนกาตาร์ก็ยังคงลุ่มๆดอนๆกันอยู่ผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ10 นัดหลังสุดของทั้งคู่เกาหลีใต้กดไปถึง17ประตูครับเสียแค่9เองครับบวกไป8ประตูส่วนกาตาร์ลบ6นะครับก็ เกาหลีใต้จะเจอคีร์กิสถานนะครับแล้วก็เมียนมางานง่ายพอสมควรนะครับเช่นเดียวกับกาตาร์นะครับเจอเมียนมากับคีร์กิสถานมี4ทีมนะครับเตะกันไปเตะกันมาเนี่ยแหละฮะยาวๆกันไป นะครับฟุตบอลในเอเชียนเกมมีเอเชียนเกมด้วยนะก็ในอีก33วันนะครับเตะกันไปยาวๆเลยฮะสำหรับ U23 แบบนี้ ก็ต้องไปลุ้นกันดูครับสำหรับในราคานะผมมองในเรื่องของราคาเนี่ยนะครับก็เจ้าบ้านก็ค่อนข้าง เกาหลีใต้นะครับก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบพอสมควรเลย กับราคาที่ออกมาวันนี้ผมคิดว่าเกาหลีใต้อาจจะข่มไปสัก1เม็ดมีให้เห็นกันแน่ครับสำหรับราคาที่เปิดออกมาแบบนี้นะแล้วก็ทั้งคู่เล่นราคานี้เนี่ยนะครับลูกควบก็จบไปเสมอนะครับแต่ก็ย้อนกลับไปเมื่อปี 2012 นู่นเลยนะครับกับ10 ปีที่ผ่านมาเกาหลีใต้คงพัฒนาเยอะวันนี้ผมคิดว่า1ถ้าอย่างน้อยน่าจะเสียหูนะครับสำหรับในรายการนี้นะผมมองว่าเกาหลีใต้ก็ยังคงมีภาษีดีกว่ากับทางด้านของกาตาร์อยู่นิดนึงนะครับดังนั้นคู่นี้ผมฝากใจไว้ที่เกาหลีใต้กับราคานะครับไปลุ้นเม็ด2แล้วกันนะครับฟันธงฮะ คู่ถัดไปครับทีมชาติไทยนะครับเจอกับทางด้านของฟิลิปปินส์นะครับไม้เหมือไม้เมากันพอสมควรเลยหลังจากสะดุดไปหลาย นะครับยังคงไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่เหมือนกันครับสำหรับทีมชาติไทยแต่ว่าเกมในวันนี้โค้ชละก็ต้อง นะครับเรียกปลุกระดมเพื่อนๆในชาติให้มา ดูบอลกันเหมือนกันนะครับสำหรับในวันนี้นะเตะกันที่ชลบุรีนะครับ สนามชลบุรีสเตเดียมนะฮะเวลา 20:00 นนะครับฝากแรงใจแรงเชียร์ส่งไปด้วยนะครับไทยต่อถึง2ลูกควบเลยฮะเล่นในบ้านเนี่ยเอาละครับมันจะดุดันขนาดไหนนะฮะเป็นต่อถึงประมาณเกือบ14เท่าเลยนะครับแล้วก็โอกาสชนะเนี่ยค่อนข้างสูงจริงๆครับไทยฮะสูงต่ำไปที่3ลูกนะครับก็ไปลุ้นกันรู้ว่าจะยิงทะลุไหมแค่นั้นนะครับซึ่งในรายการนี้เนี่ยก็ไทยก็ นะครับฝากความหวังไว้หลายครั้งแล้วเหมือนกันนะฮะ นะครับเคยเจอกันครั้งหนึ่งครับ AFC U23 ปี 2015 นะครับไทยกดไปถึง5ประตูต่อ1ต่อ3ลูกนะครับแต่วันนี้ไทยเนี่ยพักหลังมามันติดแอคอาร์ตนะผมว่านิดนึงนะครับ ในรายการของไทยนะครับไทยเพิ่งไปเตะนะครับเพิ่งมีรายการขั้นกลางมาเมื่อวันก่อนนี้เองนะครับเอาชนะสิงคโปร์ไปได้2-0แต่ผลงานก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับ AFF นะครับอาเซียนคัพเนี่ยนะครับเสมอ นะครับมาเลเซียมาแล้วก็จุดโทษนะครับ 3-3 น่าจะแพ้ไปนะจำไม่ผิดนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมชาติไทยก็ยังคงลุ่มๆดอนๆกันอยู่ครับนักเตะในลีกเนี่ยครับส่วนมากเป็นนักเตะในลีกที่เรียกมาติดทั้งหมดเลยก็ต้องลุ้นกันดูว่าเกมในวันนี้นะครับ เจ้าหนูพวกนี้จะทำได้ดีหรือไม่นะครับกับลูกต่อถึง2ลูกควบมาเสียราคาไปหมดฮะชนะไม่เกินราคาเลยนะครับสำหรับต่อ2ลูกจะมี2ลูกเจอ 3-0 กับเมียนมาแต่วันนี้เจอกับฟิลิปปินส์ที่มันวิ่งดีพอสมควรนะสถิติทีมนะครับแข็งแกร่งหรือว่าอะไรก็เดี๋ยวเขาว่ากันไป นะครับส่วนฟิลิปปินส์ครับแพ้ยับมาเหมือนกันนะครับแพ้ให้กับเวียดนามนะครับแพ้กับเวียดนามแค่ 1-0 นะฮะเสมอลาวมานะครับซีเกมนะไม่ค่อยมีแมตช์ให้เตะสักเท่าไหร่เหมือนกันครับสำหรับทางด้านของฟิลิปปินส์นะ ถ้าพูดถึงความเหนือชั้นก็ยังคงเป็นไทยที่เหนือกว่าหลายขุมกำลังพอสมควรนะครับแล้วก็ได้เตะเยอะกว่าด้วยนะครับแต่ ไทยเมื่อมาเล่นทีมชาติพักหลังมามันจะออกอาการอยู่นิดนึงนะครับไม่ค่อยสู้ดีเหมือนกันนะครับกับราคาที่ออกมา2ลูกควบแบบนี้นะครับก็ไม่มีสถิติใดๆให้น่าจดจำเหมือนกัน สำหรับไทย10นัดหลังสุดชนะแค่5ถ้ามันรวดหมดนี่มัน นะครับมันก็อย่างว่านะฮะแต่ว่าเลือก เมื่อเจอใกล้ๆกันเจอมาเลเซียเนี่ยมันเอาไม่ไหวนะฮะนะครับไม่ค่อยที่จะยิงขาด2เม็ดสักเท่าไหร่ฮะวันนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันว่า จะลุ้นเกินราคาหรือไม่นะครับราคาอยู่ที่2ลูกควบน้ำนี่ค่อนข้างจ่ายน้อยด้วยนะครับ ราคาก็เปิดมา2ลูกควบไม่ไหลไปตรงไหนด้วยนะครับแล้วก็ ไม่มีให้เห็นกันด้วยครับมีบางโอ้โหมี18เบ็ดที่ไหลไปไหลขึ้นนะครับจาก2ลูกควบไปเป็น2ลูกครึ่งก็มีดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยอาจจะเช็คกันค่าน้ำกันนิดนึงนะครับรวมถึงเช็คอัตราการไหลของฟุตบอลด้วยนะครับว่ามีได้เปรียบได้โต๊ะมันรู้ดีกว่าเราอยู่แล้วฮะไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ ต้องดู12เบ็ดนะครับ12เบ็ดไหลจาก2ลูกเปิดมาตั้งแต่วันที่1นะครับดังนั้นราคาไหลส่งให้ทางด้านของไทยแลนด์พอสมควรเลยนะสำหรับณตอนนี้นะครับดังนั้นความฟิตความพร้อมเนี่ยผมว่าไทยเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับนักเตะในลีกเนี่ย มีดีกว่า นะครับดังนั้น2เม็ดอาจจะยืนพื้นนะฮะเพราะว่าสถิติไทยไม่ค่อยยิงขาดสักเท่าไหร่ครับจะมีขาดแค่ 2-3 เกมนะฮะ2เกมแค่นั้นเองครับ 3-0 นะครับซึ่งเป็นการเจอกับบรูไนแล้วก็เมียนมามันเทียบกันก็ยากอีกนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าเกมในวันนี้ไทยน่าจะมา 2-0 นะครับลุ้นเหมือนเกาหลีใต้ ดังนั้นวันนี้เนี่ยส่งแรงใจให้ไทยแล้วกันฮะ เลือดมันกำลังสูบฉีดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าอนันต์ยอดสังวานนะฮะ ในรายการนี้ก็ลุ้นกันไปกับทีมชาติไทยแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้ฝากใจนะครับแรงเชียร์เนี่ยนะครับแรงเชียร์แรงใจไปกับไทยแลนด์ปุ้นๆนะครับ คู่สุดท้ายนะครับญี่ปุ่นเจอกับปากีสถานครับวันนี้โอ้โหนะครับบอลมันต่างโซนต่างชั้นกันเหลือเกินครับญี่ปุ่นต่อถึง4ลูกควบนะครับ4ลูกครึ่งก็มีนะครับเปิดราคามาแบบนี้มันก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับย้ำใหญ่ นะฮะ ส่วนสูงต่ำเนี่ยนะครับเปิดที่4ลูกควบไหลมา4ลูกครึ่งครบ5นะครับคาวเนี่ยเปิดไป5ลูกเลยนะ คือมั่นใจว่าจะถล่มแน่นอนอะสำหรับราคาที่ออกมาแบบนี้นะครับ <laughs> ญี่ปุ่นนะ ในรายการอื่นไม่ค่อยมีเลยนะครับก็พักกันมายาวๆตั้งแต่ปี 2022 เลยนะฮะ ก็ พักตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วมาเตะครึ่งปีหลังเนี่ยครับพักคือต้องจูนทีมยังไงเนี่ยผมก็ยังงงอยู่นะฮะแต่ว่าก็ขึ้นชื่อว่าเป็นญี่ปุ่นนะครับนักสู้แดนอาทิตย์อุทัยก็ ไม่น่ามีปัญหาสำหรับเกมนี้นะครับอาจจะฟาดเรียบไป นะครับเก็บมาทุกราคาแล้วนะครับวันนี้ต่อถึง4ลูกเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับ20เกมกันบ้าง นะครับไม่เคยต่อทะลุขนาดนี้เลยนะครับมันก็บอลหน้าเดียวครับก็ซ้อมตีนว่างั้นเถอะนะครับส่วนทางด้านของปากีสถานครับเตะ2018นู่นเลยนะครับอันนี้ก็หนักกว่าอีกนะครับ ก็ไม่น่ารอดเหมือนกันนะครับแพ้มากสุดก็ 5-0 ครับกับจอร์แดนฮะแล้วก็วันนี้เจอญี่ปุ่นด้วยที่หนักกว่าจอร์แดนอีกนะครับ คู่ไม่เคยเจอกันเลยนะเคยเจอกันครั้งหนึ่งฮะ 4-0 นะครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 นู่นเลยต่อ3ลูกควบครับต่อกี่ลูกก็ทะลุเลยฮะแล้ววันนี้เป็นเกมแรกด้วยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับญี่ปุ่น นะครับก็ย้ำใหญ่เลยครับเชิงสถิติเนี่ยถึงจะกินราคาดี นะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้มาเจอของจริงเนี่ยก็ไม่น่ารอดเหมือนกันครับสำหรับทางด้านของปากีสถานนะครับ ลีกมันต่างกันละนัดแรกด้วยนะครับน่าจะทะลุปุโป่งเหมือนกันนะครับราคาไม่ค่อยเปิดมาโอ้โห 4.5 แจกแค่ 0.6 ครับมึงบ้าไปแล้วนะฮะ นะครับน้ำไม่ให้เล่นเลยอ่ะนะครับน้ำไม่ให้เล่นทีมเย่าเลย นะครับค่าน้ำอ่ะมี18เบ็ดก็ยัง12เบ็ดน้ำไม่ให้เล่นเลยนะครับไหลไปขนาดนี้ก็ อยู่ไม่ได้แล้วมั้งครับถ้า <laughs> มองไปตามตรงนะดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสสำหรับทางด้านของญี่ปุ่นเยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่ฮะ12 เบ็ดไหลมาจาก3ลูกครึ่งครบ4นะครับเปิดราคาวันที่1ที่ผ่านมานี่เองนะครับไหลมาเรื่อยๆเป็น4ลูกนะครับแล้วก็ไหลไป4ลูกควบดังนั้นนะครับมองว่าญี่ปุ่นก็ยังคงชัดเจนวันนี้น่าจะเป็นบอลต่อทั้งหมดนะครับสำหรับบอลถ้าเป็นบอลทีมใหญ่ๆนะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับน่าสนใจเหมือนกันสำหรับในรายการราคาไหลแบบนี้ต้องเช็คราคากันก่อนเดิมพันอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้น เกมในวันนี้ผมคิดว่าญี่ปุ่นก็น่าจะซ้อมตีนกับปากีน่าจะซัดกันหนักนะครับแล้วก็ตอนนี้กระแสบอลญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ก็ยังคงมาไหลหลังมาด้วยนะครับนักเตะหลายๆคนนะฮะมีกำลังใจที่ดีต้องย้ายกลับไปที่ที่ดีกว่านี้นะครับย้ายกลับไปเล่นในลีกสูงกว่านี้นะครับดังนั้นเชื่อว่ามันจะเป็นฐานนะครับในการพัฒนาฟุตบอลต่อไปในชาตินั้นๆนะฮะดังนั้นเกมในวันนี้เลือกเชียร์ญี่ปุ่นนะครับ บอลต่อทั้งหมดเลยนะเกาหลีใต้ไทยญี่ปุ่นฮะวันนี้ไม่ต้องพูดอะไรนะจัดไปสเต็ป3นะครับก็ขอบคุณที่ทุกคนให้การสนับสนุนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ว่ากันไปสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนร่ำๆรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับผม